Green Procurement คือการจัดซื้อจัดจ้างที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยให้กระบวนการจัดหาวัสดุส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด ซึ่งทำได้หลายลักษณะค่ะ อย่างเช่น ควบคุมการใช้สารเคมีตามที่กฎหมายกำหนด มีกิจกรรมเพื่อสนับสนุนและรักษาสิ่งแวดล้อม และมีระบบจัดการสิ่งแวดล้อมตามมาตรฐานการผลิต อย่าง ISO 14001 มีการหมุนเวียนใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า เช่นการใช้หีบห่อบรรจุภัณฑ์ซ้ำค่ะ
รวมถึงมีการกำกับการปล่อยสิ่งปฏิกูลและขยะอย่างเหมาะสมปลอดภัย ซึ่งการจัดจ้างที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนี้ ควรจะนำมาใช้เป็นส่วนหนึ่งของการทำงานทุกขั้นตอนค่ะ เพียงแค่ใส่ใจสักนิด เราก็สามารถทำงานเพื่อตนเอง เพื่อองค์กรและเพื่อโลกได้ไปพร้อมๆกัน
มาร่วมก้าวทันไทยแลนด์ 4.0 ไปกับ STEM วันละคำนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ